ที่พอมองเข้าไปพอมองเข้าไปข้างในอะพี่เห็นเงาอะ
เกลียดคำนี้ของแกมาก
พี่เห็นเงาเป็นคนเลยนะเงาเป็นแบบคมเลยอะเป็นคนเลยเดินขึ้นบันไดไปฟึบ
แบบ เดินเร็วไหม
ฮะ
คุณลุก
ไม่เร็วไม่เร็วเดินแบบเดิน
พี่ความรู้สึกว่าเดินลอย
ไม่ปกติเหรอ
เดินเดินเหมือนคนปกติเลยเห็นเงาฟึบ เสร็จเสร็จแล้วทีนี้พี่ก็ตอนแรกไม่คิดอะไรพี่คงไม่ใช่มั้งคงเป็นเงาแบบ ไฟจากข้างนอกมันทำให้เห็นเป็นเงาอะไรเงี้ย ทีนี้พี่ก็เลยแบบไม่คิดอะไร ก็ถ่ายรูปกันถือถือเค้กอะแล้วก็ถ่ายรูปกันเงี้ย
ๆเห็นในรูป
แล้วที่ของพี่มันว่างอะมันว่างมันเป็นมืดหมดเลยนะคือมืดหมดเลยแต่ว่ามีตาอยู่ในรูปอะ มีตาคนติดอยู่ในรูป
พี่เห็นเป็นตาเลยเหรอ
เป็นตาเลย
เป็นแฟลตเลยนะเหมือนที่แบบถอยออกไปนะ
ใช่แต่แต่มันมืดหมดเลยนะมืดหมดเลยแต่เป็นตาออกมาตรงนั้น
ตาแบบนี้เหรอ
เออ แต่จะ ทีนี้ก็ตอนนั้นใจเสียไปครั้งแรกเลยที่เห็น
ลุกเรียง
อ่า
หลังจากนั้นมาก็เห็นเรื่อยๆเลยมันเหมือนตอนนั้นมันเปิดตาเขาเห็นครั้งแรกมันก็แบบ
อืม
เห็นเลย
แล้วพี่ต้องทำอะไรให้เขาบ้างเขาต้องการอะไร
ที่ ไม่คือเขามาแบบมานี่เฉยๆเพราะว่า
เปล่าพี่แค่เห็นเฉยๆแต่พี่เขาพี่ไม่สามารถช่วยเขาได้
ไม่คือนะเขาเป็นที่นั่นคือเจ้าที่เจ้าทาง เขาเขาอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว
เป็นบ้านใครพี่
เป็นบ้านของพี่เขาพี่ที่
พี่เคยมีแบบมีมาขอความช่วยเหลือปะ มีอยากให้พี่ช่วยไปทำบุญให้หน่อย
เหมือนเรื่องลากบุญอะนะ
คือยังไม่มีเคยฝันว่าจะมีมาอยู่ด้วยนะ
เคยดูปะ
แล้วพี่ไปทำบุญไหม
ไม่เคย
ไหมไหม เคยดูไหม
ของหนูก็มีเหมือนกัน
ที่ทำ แต่พี่ไม่ได้แบบ
ตอนได้แล้วแบบ
แต่เป็นญาติอะคือเหมือน
ไม่เบื่อ
ลูกเขาเพิ่งเกิดแล้วลูกเขาไปขอ
ต้องดูไปเรื่อย
เดี๋ยวมันจะมีเรื่องที่สอง
มา เออไปขอมาจากที่ต่างจังหวัด
ๆสนุกมาก
เลยเหมือนว่าไปขอท่านมาแล้วเสร็จแล้วมันเขาลืมว่าเขาไปขอลูกมา และมีคนชมว่าลูกเขาว่าน่ารัก คือเวลาเขาถือว่าห้ามชมว่าน่ารักจะมีคนมาเอาใช่ปะพอตอนคืนแม่เขาก็รู้สึกว่าเหมือน
อืม
เหมือนมีคนจะมาเอาลูกเขาตลอดเวลา
เคยดูในรายการอะไรรายการหนึ่งเลย
อันนี้คือเรื่องจริงๆนะแล้วเสร็จแล้วพอ มันมีคนจะเอาลูกเขาตลอดเวลาอ่าหนูก็เลยแบบ รู้จักกับพระ รู้จักกับรู้จักกับพระก็เลยลองไปให้ดูแล้วพอเข้าไปในห้องอ่ะคือยังไม่ได้พูดอะไรพระก็เลยถามว่าไปขอเด็กคนนี้มาจากที่ไหนหรือเปล่า แล้วผู้หญิงนั้นบอกว่า
สถานสงเคราะห์
แต่พ่อก็เลยบอกว่าคือพ่อไม่รู้ว่าแม่ไปขอมาแล้วพ่อก็เลยบอกว่าอ๋อเปล่านี่ครับแล้วก็ถามแล้วเธอไปขอลูกมาหรือเปล่าได้ไปขอมาแล้วผู้หญิงก็บอกว่าอ๋อได้ไปขอมาเพิ่งนึกได้
ต้องแก้บนยังไงวะ
แล้วเขาก็เลยบอกว่านั้นรีบไปแก้บนเลยเหมือนแบบมันเป็นเวลานานมาแล้วที่ลูกเกิดมาอะไรเงี้ย แล้วเสร็จแล้วเขาก็เลยบอกว่า แล้วเหมือนมันท่านชอบชอบเนื้อมั้งเออก็เลยเอาเนื้อไปแก้ เสร็จแล้วก็ปกติ
อืม
แค่นี้
เมื่อก่อนที่ไม่ปกติเพราะเป็นอะไร
เล่าบ้าง
มันเลย
เราว่างอะไร
อะไร
เล่าบ้างมีเรื่องเล่าเหมือนกัน
มานั่งนี่
เรื่องเล่าหรือเรื่องเจอ
ไม่เอาเรื่องตลกนะ
ไม่ตลก
อยากได้แบบหลอนๆเลยอะ
ไม่แต่ว่า
มีหนุ่มฟังแต่ช็อกมาหนูฟังตอนตี
อืมพี่ไม่อยาก
เออต้องเล่า
สาม
เล่า
นี่นี่เล่าอะไรเคยใครเคยดู
เราไม่ค่อยนะ
แต่เล่าไม่ละเอียดมั่ว
รายการ ผีสมัยเก่าๆบ้างสมัยตอนอยู่
ไม่ชอบพี่ไม่ชอบดูเรื่อง
ป สามปสี่อ่ะจะมีรายการผีรายการหนึ่งที่
ตอนนี้สนุก เดี๋ยวพักหนึ่งเดี๋ยวดูผมอีก
พี่ไตรภพเป็นคน
เอาละ
มันก็อยากฟังแบบเรื่องตลก
ดำเนินรายการ
เออเกิดไม่ทัน
มัน
แล้วก็อะไรวะ
ไม่บอก
เรื่องจริงผ่านจอน่ากลัว
อืม
เกมเศรษฐีเหรอ
เออกินถึงผีแล้วนะ
ผมเคยฟังไอ้นั่นอ่ะโคตรผีอ่ะ
ใช้กามนางฟ้า
หลอนหลอนแบบ
ไม่ใช่
จะมีคนไอ้อ่านไปช็อตที่มันไปมันจะมีคลิปที่
กินถึงผีของไตโพ
อะไรวะ
ที่เชียงใหม่นะ
เล่า
ไปตึกที่เชียงใหม่ที่ที่ที่
หนึ่งฟังทีละคนดิพี่แม็กเล่าอยู่
พี่พี่ไม่รู้เหมือนกันว่าตึกไหนพี่ดูไม่ออกเพราะพี่มันอยู่แบบอีกเขตนึงอะ
อ๋อไอ้นั่น อะไร
มันไปมันไปทุกชั้นมันไปกันเองนะแล้วก็
นอนนี้ได้ปะ
รายงานผ่านวิทยุแต่มันมีคลิปมีคลิปตอนที่มันไปให้ดู แต่มีฉากก่อนตอนที่มันจะกลับอ่ะ มีกระจกที่มันอยู่ตรงตรงอิงไว้ด้านข้างก่อนออกประตู
เอาไว้ไม่ก็
อยู่ที่แตกเฉยเลย อยู่ที่แตกเพ่งออกมาตอนที่มันจะออก เออมันเป็นไปได้ไงวะ
แต่คนหน่อยผีตอนคนหน่อยผีตอนแรกมันน่ากลัวมากมันจะมีตอนหนึ่งที่เจอสถานที่สิ่งน่ากลัว
อ๋อ
แล้วเหมือนบุ๋มปนัดดาเขาเป็นคนที่มี sixth sense ที่แรงมาก
อันนี้น่ากลัว
จริงอ่ะ
เออหนูดูตอนนั้นแบบดูดูดูจนให้ตัวเองกลัวดูแบบนั่งดูดูยันตีสามนั่งดูนั่งดูคลิปเนี้ย
อืม
ให้ตัวเองกลัวคือประมาณว่าประมาณว่า บุ๋มมาไปกับแฟนแฟนเก่า
อืม
รู้สึกละไปรายการคนละผีนี่แหละรู้สึกแล้วเหมือนให้แฟนอยู่อย่างนี้เหมือนแฟนจะไม่รู้สึกแต่แฟนพยายามรู้สึกว่ารู้สึกเย็นๆนะครับ
ทำไมเย็นเย็น
พูด
สนใจ
ไม่รู้พูดไปแล้วไม่สนใจ
รู้สึกเย็นๆ
พูดอะไร คนอด
เหมือนจะเป็นชื่ออะไรเหมือนเหมือนจะเป็นชื่ออะไร
เฮ้ยพอละเล่นบอ
เฮ้ยพี่มันอ่า
ต่อเราต่อ
แล้วแต่เรื่องผีก็พอ
แล้วเสร็จแล้ว ก็เหมือนว่าเขาอะเดินไปสถานที่แห่งหนึ่งแล้วเหมือนแบบคนที่พี่นาทีเป็นไงเขาไปขึ้นไปดูกับแท็ก
ไม่พูดชื่อแรกพูดชื่อที่สอง
พี่มองอะไรเหรอ
เปล่าพี่ดูว่าจุนติดไวเลสหรือเปล่า
ติดทำไมอ่ะ
เปล่าพี่มองไม่เห็น
อ๋อแล้วเสร็จแล้ว เขาก็ เดินขึ้นไปแล้วเหมือนเขาบอกพยายามแบบพี่บุ๋มอะเป็นคนมี sixth sense เขาจะให้คนคนหนึ่งอะที่มี sixth sense ไปอะคือคนหนึ่งที่ไม่มี sixth sense แล้วเขาเดินไปข้างบนเนี่ยแล้วเหมือนแบบพอเขาไปสวดแบบ คาถาแบบให้ออกมาอยากเจออะไรเงี้ย
ได้ยินเสียงคน
แล้วพอแบบ
อืมเสียง
ไม่ใช่
อย่าเพิ่งม
เสียงอะไรนะ
ี
เสียงนี่เม้นเปิด
แล้วก็เขาแบบสวดมนต์ใช่ป่ะสวดมนต์ใจบุ๋มก็แบบเหมือนแบบหันหลังเลยแบบหันหลังแบบรอบตัวเหมือนแบบว่า
ใช่
แล้วก็ตะโกนบอกว่าเหมือนเขาจะมาเอาบุ๋มไปอ่ะแล้วเหมือนบุ๋มจะเดินออกไปนอกสายสิญจน์
มัน
เราแบบเหมือนบังคับตัวเองเดินออกไปนอกสายสิญจน์อ่ะและและพี่เจงก็ตะโกนว่า
แกล้งแกล้ง ไม่เอา
เฮ้ยแล้วเขาเล่นอะไรกัน
เก็บให้หน่อยแพ้
เขาให้นอน เขาให้นอนปะ
ใจเย็นเด้
ไม่ถึงอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไม่เอาสมุดอะไรกันเลยอ่ะ
ปิดทำไม
เขาแกล้งเราแน่เลย
พี่เขาแกล้งเปิดไฟเดี๋ยวนี้เลยนะ
ปิดทำไม
เปิดไฟ
ถ้าพี่ปิดหนูจะนั่งตรงนี้ แล้วถ้าปิดถอดไปเลยนะ
เอาเลยเอาเลย
น่ากลัว
มีขู่ด้วยมาไว้
ต่อต่อ
ต่อดิ
นอกข้างในดิ
ไม่เขาให้ไปนอนหรือเปล่า
ต่อให้มันสร้าง feel ไงเขาจะสร้าง feel
เอ
อ๋อเขาสร้างฟิลนี่เอง
อเร็วๆ
อุ้ยอย่างหลอนละ
เออ ต้องอย่างเงี้ยถึงสนุก
เดี๋ยวเก็บของก่อนอุ้ยผิดเขาเก็บของ
ต่อ
ขออะไรอย่างหนึ่งนะ
โอ้ย
เอา
แค่อะไรเมื่อกี้พอฟิวมาแล้วยังเปิด
เออ
ขออะไร
ทำไมเนี่ย
แล้วพอเสร็จแล้ว
อย่างหนึ่งนะวันนี้ห้ามแกล้งตกใจกันนะ
เอออย่าแห่นะ
ไม่แห่ห้ามแห่พี่ไม่อยากเล่นอะไรแห่
กลัว ก็คือเหมือนอยู่อยู่รอบตัวใช่ปะล่ะ
แต่รองเท้าพัง
แล้วเหมือนแบบบุ๋มก็เดินไปแบบเดินรอบตัวแบบแบบ
คือเท้าเหม็นมากอะเหม็นมากของพี่เหรอ
ก็น่าจะใช่เพราะพี่ไม่อาบน้ำคนเดียว
ก็เหม็นอยู่นะ
แล้วไงแล้วสุดท้ายอะไรดีผมว่าดิ
เขาก็เดินออกไป
มันกลิ่นคือผม
เออเสียงเหมือนปุ๋ยจุลินทรีย์ใช่ไหม
อืม กลิ่นอะไรสักอย่าง
แล้วเสร็จแล้วเขาก็เดินเดินแบบเดินไปเหมือนจะเดินออกนอกสายสิญจน์แล้วเจนก็ตะโกนบอกว่าอย่าออกไปและตรงนั้นอ่ะคือถ้าออกไปคือโดดตึกตึกโดดลงไปอ่ะเออ
จริงเหรอ
อืม
พี่ไม่ดูเหรอ
ดูดู
เอาดูไม่ถามไหม
เจนก็ไม่ใช่ปะ
สาว
แล้วแล้วแล้ว
ใช่
แล้ว
แล้วเสร็จแล้วพอมาอีกห้องนึง
อืม
เขาก็รู้จริงหาใคร
ไม่จริงแล้วแล้วเขารู้เปล่า
พี่จ็อกเกอร์ชอบทำเหมือนมันไม่จริงจังอ่ะควรจริงจัง
อ๋อ
พี่จริงจังคืออยาก
บาง
หน้าตาดูไม่จริงจังเลยเหรอ
จริง ฟังเออแล้วเสร็จแล้วก็ต่อพอพอแบบพอพอเจบอกว่าอะไรผมก็ชะงักตัวแล้วก็รีบเข้ามาใส่ศีลแล้วก็สวดต่อแล้วเหมือนผมก็ให้ให้แฟนอ่ะแฟนเก่าเป็นคนสวดแล้วผมก็แบบ
อืม
มาแล้ว นอนแล้วใช่ปะบอกแล้วนอนรอถ้ามันไม่พอ
คุยกับใคร ไม่รู้แม็กมา
<laughs> ถ้าเราคิดถึงว่า
เออ
เออ
เราจะหลอน
อ่าถ้าสมมติเหลือกันแค่สี่ห้าคนอยู่ในบ้านแล้วไปเข้าห้องน้ำอ่ะสมมติเราเหลือผู้หญิงคนเดียวคนหนึ่ง
เออ แต่ไม่ไรจูนไม่เหลือหรอกจูนนะคะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
หรือเหลือผู้หญิงสองคน
พี่พี่หนูก็เข้าใจนะว่าพี่
แล้วไงอ๋อ
อยากเล่นแต่บางทีมันก็ข้ามเส้นมากไป
ไปนั่งเล่ากันสองคนตรงนู้น
นี่คุณเงามองไง
เร็ว
โอ้ยมันน่ากลัวหนูไม่กล้าเข้า
ไม่เอา
ค่ะโจ๊กฟัง
ห้องน้ำ หนูเข้าห้องน้ำบ่อยมากพี่ตอนตีสอง
ตอนกลางคืน
เฮ้ยบ่อยเหรอ
พี่รู้ป่ะผมลงมาคนเดียวเข้าห้องน้ำอ่ะ
ใช่ลงมาคนเดียว
นี่ก็ลงมาคนเดียว
พี่รู้เปล่า
พูดพี่รู้ได้ไงลงมาคนเดียว
เอาเลทออกก่อน
ฮะ
พี่รู้ได้ไงลงมาคนเดียว
เราลงมาคนเดียว
รู้ได้ไงลงมาคนเดียว
หนูอะ หนูลงมาในห้องตอนนี้มาห้องน้ำอะ
รู้ ทุกอย่างมันก็ต้องมีคนต่อให้ตามอยู่แล้วอ่ะ
แล้วผู้หญิงลงมาเราเรามาคนเดียวใช่ป่ะตอนประมาณตีสองตีสามมาห้องน้ำคนเดียว
อาจจะลงมากับคนอื่นก็ได้
ก็ไม่เป็นไรเขาไม่ทำอะไรเรานี่
แล้วเสร็จแล้วก็ลงมาเห็น วางอยู่ที่พื้นตกกระจายมากอะ
เราเป็นคนดีนะ
อืม
อ๋อ
เออลงมาห้องน้ำแล้วรีสักกระจกวางอยู่ที่พื้นอะเรียงวาง
อ๋อ
ขนาดนั้น
เออหนูก็แบบ
ตอนนั้นตอนนั้นคนพวกเราอยู่บ้านที่กระจกแตก
ไม่หนูอยู่คนหนูลงมาคนเดียว
อ๋อแล้วเห็นกระจกแตกคนเดียวเหรอ
ใช่ลงมาลงมาแล้วเห็นอยู่ที่พื้นแล้วเออ
อ๋อตกตอนพวกหนูไม่อยู่ใช่ป่ะ
เข้าหัว
อุ้ยน่ากลัวว่ะอยากมีใครด้วย
ยังโชคดี
อะไรจึงไม่ได้พูด
นะ
กระจกมองหาเรา
วันนี้มาเลยแปลกๆไม่มาอยู่ไม่มาเล่น
อ๋อ เออเขาต่อ
อ๋อไปนอน
ไม่เอาเปลี่ยนเรื่องดีกว่า
เออ
อ๋อไอ้เรื่องนี้ดีกว่าเรื่องไม่ใกล้ตัว
ไม่ไอ้นี่ไม่ไหวแล้วเนี่ยไอ้นี่อยากเล่ามาก
โอ๊ย
เดี๋ยวเรามา
เล่าให้ปากห้องน้ำฟังมั้ย
โอ๊ย
ไม่ต้องมีใครบอกหยุดนะบอกให้เล่า
ยิบปะ
เรื่องป่าช้าอันนี้เรื่องป่าช้าเอาแบบ
แล้วว่าเล่า
จะปากวะเนี่ย
แล้วแต่
พี่
เล่า
จะปาก
เป็นเรื่องของตัวเองดิอันนี้
จะเล่าก่อนเปล่า
ใช่ใช่ไหม
มันเรื่องที่แบบไป
เออเล่า
อ่ะ
หาเอาก็ได้
เรื่องเล่า
เรื่องงั้นเรื่อง
อะ
เอาคืออยากต้องการ
เบนเบนมี
ได้อยู่ได้อยู่
คือเรื่องที่เจอด้วยตัวเองเข้าใจปะ
เออ
เบนเบนเคยเจอในชีวิตอะเคยเจอมาสองครั้ง
ไม่เคย แต่เคยเจอแต่ไม่รู้
ครั้งแรกคือแบบ
ขอถามก่อน
ว่ามันคืออะไร
ว่าคนที่ไม่เคยเจอแปลว่าอะไร
ใช่หนูก็ไม่รู้ว่าสมมติหนูเจออย่างเงี้ย
คนที่ไม่เคยเจอก็คือไม่เคยเจอดีแล้ว
ไม่เป็นเพราะอะไรเพราะว่า
ไม่มีเซนทางนี้
จิตแข็งจิตแข็ง
ไม่ไม่ฟังนะฟังนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับติดแข็งมั้ย
เบนไม่ได้มีความเชื่อเรื่องนี้เลยว่ามีจริงหรือไม่มีจริง
หนูเชื่อ
แล้วที่เจออะมันก็ไม่ได้เจอแบบปึ้งมาเป็นหน้าพังอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ แต่ว่าเจอเป็นแบบ
พี่โจ๊กหก
ไอ้คือแบบที่พี่พูดว่าแบบเคยเจอมาคือคือคนเราถ้าเราไม่รู้ว่าเรามีเซนส์อย่างเงี้ยถึงเราเจอเราก็จะไม่รู้ว่าเราเจอ สมมติว่าหนูเจอหนูไม่รู้ว่าใช่เปล่าหนูก็ไม่เจอ ว่าเราไม่รู้ว่าเราเจอคนมีเซนส์มันจะเป็นอะไรที่แบบคลิกว่าแบบเราจะคลิกเจอ
แต่ว่า
ที่เจอแบบชัดเจนเจอแบบเห็นได้เลยคือคนนี้
อ้าวพี่โจ๊กกล้าไปคนเดียวได้ไงวะ
แต่ว่า
เป็นไร
รู้จักหมอปลายปะ
ดีดีมันเล่ามาดีเออ
ฮะ
รู้จักหมอปลายปะ
รู้จักไหม
รู้จัก
เขาเปิดเขาเปิดเลย
ใครทำอ่ะ ใครทำอ่ะ
เออเรามาดิ เขาไม่ทำแบบนี้
ใครเปิดใครเปิด
พี่เขาเป็นคนเปิดอ่ะ
ทีมงานเหรอ
เออ
ใจร้ายจัง
เขาเปิดอะไรวะ
ถ้าพี่ทำอย่างนี้หนูถอดไวเลสแน่ๆบอกเลยนะตรงนี้เลย
หลอนน่ะ
พี่ผมยังไม่อาบน้ำนะ
พี่โบต้องอาบน้ำคนเดียว
ไม่
ไม่พี่อาบกับเบน
ประเด็น
ปลอดภัยเหรอ
พี่โบ อยู่ข้างหลังหนูพังนี้เข้าไป
นิสัยไม่ดี
คือต้อง
ไม่ใช่เมื่อกี้คือเสียงอะไรเหรอ
เลย เสียง
เสียงเขา
เปิด
เบาเรา
เสียงเหมือนเสียง เออ
เขาจะให้เรานอนปะวะ
บอกดีๆถือป้ายมาสักอัน
เพราะว่าเขา
ไม่ใช่มันเป็นสิ่งของเราว่าเราจะนอนไม่นอนอ่ะ
ก็ได้
เฮ้ยอย่างนี้ก่อนเราย้ายไปเล่าข้างใน
เออมันได้หนีง่าย
เฮ้ยไปเล่าข้างในกัน
เออจบ
มีแสง
ไม่แต่จะบอกว่ารู้ป่ะทำไมผมถึงนั่งนอกพี่
พี่พี่ว่าข้างข้างนอก
เพราะข้างนอกยุงน้อยกว่าข้างใน
ยุง
อันนี้เรื่องจริงการันตีได้
เออจริงจริงจริง
ไม่
การันตีได้จาก Kung Waw
พี่ว่า ว่าข้างในอะเขาปิดทั้งหมดหลอนกว่า
พี่วอต พี่วอต
ของพี่เหรอ
ก็ไม่มีทางปิดทั้งหมดหรอก
รู้ได้ไง
เรานั่งรวมกันตรงนี้
เขาไม่ปิดพี่กลางคืนไงเขาไม่ปิด
เรานั่งพื้นดีกว่า
หนาวว่ะ
นั่งเก้าอี้เดี๋ยวมันต้องล้มอ่ะ
เออนั่งนี่นั่งนี่
นั่งนี้ตรงนี้
เดี๋ยวนะหยุดนะ
ตรงนี้แหละ
นั่งโซฟา
ถ้าสมมติว่าเขาปิดอันเนี้ยหนีไปไหนไม่ได้แล้ว
เออ
บายดีกว่า
หนาวมากอะ
เออมันหนาวอ่ะลำโพงไม่ได้หรอ
คือจะไม่ฟังนะถ้าอาบน้ำคนเดียวแต่นี่มีเบนซ์อยู่ด้วยก็เลย
นี่
ไปด้วยกัน
อ่ะ
มาต่อใครเป็นคนเล่า
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ไม่เมื่อกี้ถึงไหนแล้วอ่ะใครเล่าวะเมื่อกี้ใครเล่าอยู่วะ
ใครเป็นคนเล่า
พี่
พี่แค่กำลังจะบอกว่าพี่พี่เคยเจอแบบเนี่ยเห็นใกล้ๆอย่างนี้
เมื่อกี้ใครเล่าอยู่อ่ะพี่จำไม่ได้ละ
พี่แม็กกำลังจะเล่า
ยังไม่ได้เล่าก็เบนจะเล่าอ่ะเบนบอกว่าที่เบนเคยเจอนะ
เออสองครั้งสองครั้งอะไรอ่ะ
สองครั้ง
พี่เบนมานั่งด้วยกันใกล้ๆดิ
เอ้าเป็นรายการไงทำรายการ
ไม่ได้ เดี๋ยวพี่อยู่ไกลพี่ก็วิ่งก่อน วิ่งมานั่งตรงนี้
พี่แบนยืมแป๊บ ทำไมพี่ต้องหาเสียงเลยมัน
เรื่องเจอ
ออกมา
กล้องตัวไหนครับกล้องตัวไหน
ซูมหน้าหนูมาค่ะพี่
ตัวนี้ด้วย
ต่อ
อ้าวเพิ่งรู้ว่าตรงนี้มี
อ่ะต่อพี่เบนเล่า
คือในชีวิตอะ
น่ากลัวว่ะ
ในชีวิต
ดูแต่ละคนดิฟังกันมากไม่คือเคยเจอครั้งแรกอะ
ฟังตั้งใจสิ
ตอนเด็กๆแต่ว่าไม่ได้เจอแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยแต่มันก็แบบคือกลัวที่สุดแล้วเพราะว่ามันมันยังเด็กอยู่แล้วมันก็แบบมันกดดันมากเพราะว่ามันมันทำอะไรไม่ได้
อย่าพึ่ง เอา
นี่อ่ะ
ไม่เอาน้ำจิ้ม
ยัง
เออ
ไม่เอาน้ำเอาน้ำจิ้มเลยพี่เอามา
จบ สมมติจบแล้ว
ไม่ต้องบอกว่าเด็กเท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่ต้อง
พี่เขาชอบเล่า น้ำอ่ะ
ชอบอินโทรเยอะ
เมื่อไหร่เนื้อจะมา
คือพี่อะชอบตบยุงมาแถวหน้าแถวหัวตลอดเลย
ชอบอยู่ที่หัว
อ่ะพี่เล่าต่อมา
ชุดนี้เป็นใส่เมื่อวาน
คือตอนนั้นไปไปเที่ยวที่ไม่ใช่ไปเที่ยวน้ามารับไปต่างจังหวัด
ไม่ใช่หรอก
พี่เล่าดังๆก็ได้
น้ามารับไปต่างจังหวัดแล้ว บ้านที่ต่างจังหวัดอะมันเป็นเหมือนแบบบ้านไม้อะไรเงี้ย
โอเค
เออเป็นบ้านไม้แบบสองชั้นคนที่บ้านนั้นอะเขาก็จะนอนข้างล่าง ส่วนข้างบนไม่มีใครนอนข้างบนก็จะเป็นไม้แบบลานกว้างๆมันจะไม่มีสี่เหลี่ยมกั้นเงี้ยแต่มันจะเป็นแบบแค่หลังคาแล้วก็พื้นอย่างเงี้ยนึกออกปะ
เออเข้าใจแล้ว
เออ แล้ว เราตอนเช้าอะเราก็เล่นปกติอยู่แล้วแล้วเราก็ไม่ขึ้นไปข้างบน คือเหมือนกับว่า เขาบอกว่าห้ามเด็กขึ้นไปข้างบน ก็ก็ไม่ได้คิดอะไรเสร็จแล้ว ตอนเย็นตอนมืดแล้วอะจะนอนไม่มีที่นอนกันใช่ปะก็ต้องไปนอนข้างบน นอนข้างบนก็มีน้า มีน้องมีพี่แล้วก็มี มีหลานของเจ้าของบ้านอยู่ ก็นอนกันสามคน น่ากลัวมากอะ
นั่งระแวงว่ามันจะมา
ก็นอนกันสามคน
วิ่งมาไฟหน่อย
แล้วแบบ แล้วแบบเหมือนกับว่า เออ ตอนก็นอนหลับไปใช่ปะน้าก็หลับน้าเป็นผู้หญิงนะก็หลับ ไอ้หลานคนนั้นก็หลับไป ทีเนี้ยตอนกลางคืนน่ะนอนนอนอยู่แล้วแล้วเหมือนกับมันร้อนใช่ไหมเพราะมันไม่มีอะไรเลยมีแค่พัดลมแล้วมันร้อนก็ลืมตาขึ้นมา คือมันไม่ได้แบบมันไม่ได้แบบ เป็นเพราะมีใครมาสะกิดอะไรคือแบบอยู่ดีมันก็ลืมตาขึ้นมาเหมือนมันร้อนหงุดหงิดตัวเองอะ แล้วก็แบบ สมมติอ่าสมมตินี่เป็นเตียงนะแล้วตรงเนี้ยคือโต๊ะมันเป็นแบบมันจะเป็นเคาน์เตอร์แบบเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยเออแล้วมันจะเป็นพวกเครื่องชงกาแฟอยู่ตรงนี้ พี่ลืมตาขึ้นมาจากตรงเนี้ยพี่หันไปอ่ะพี่เห็นแค่ คนอ่ะ
คืนนี้น่ากลัว
พี่เห็น หยุดก่อนหยุดก่อนพี่เห็นคนอ่ะ ยืนยืนอยู่นะแต่ไม่เห็นหัวเห็นแค่เสื้อสีขาวกับกางเกงสีดำ ยังมองไม่เห็นหัวเพราะคิดว่า ผมมันดำแล้วก็คิดลืมตาไปที่แรกก็คิดว่ามีเป็นคนแบบในบ้านเพราะว่า เพราะว่าเขาอะ
อย่ามองหนูกลัวอย่ามอง
เพราะเพราะว่าได้ยินเสียงแบบแก้วแบบชงกาแฟแก้ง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 แบบนั้นอะ
เบอร์ซ่า
เออแล้วหันไปแล้วแบบ ก็เหมือนกับพยายามมองว่าสรุปแล้วเป็นใครอะไรเงี้ยเพราะไม่คุ้นเพราะเจ้าของบ้านเขาอ้วนแล้วก็ไม่มีใครอยู่เลยแต่คนเนี้ยคือหุ่นเขาแบบดูไม่ได้อ้วนมากอะ แล้วแบบ
โอ๊ย
เบน
ฟังเพลงนี้
ไม่เอาปีน
ปี
ขึ้นไปนอน บอกเปิดมาตอนนั้นมันตกใจเข้าใจปะ
เออก็พอพอหลังจากเห็นแล้วใช่ปะแบบก็พยายามเพ่งเพ่งแล้วแบบใครวะใครวะ
อืม
แล้วเหมือนกับจะเรียก
อืม
แต่เวลาแต่แบบมันพูดออกไปอ่ะมันพูดแบบไม่ได้มีใครได้ยินเลยอ่ะ
อืมไม่มีเสียงอะ
พูดไปเขายัง
เออ
แบบเมื่อ
อยู่ที่เดิม
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
มันจะพยายามพูดแล้วแต่มันมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขามาอำหรืออะไรไม่รู้เพราะว่าไม่ได้เชื่อเรื่องนี้แต่ที่รู้สึกคือเหมือนมันง่วงแล้วมันยังงงเงียงงเงียอยู่ก็เอออะไรเงี้ยเออ
มันพูดไม่ได้ใช่ไหม
แล้วสักพัก เหมือนเสียงไอ้เนี้ยมันเริ่มดังขึ้นแล้วเราเหมือนเริ่มกลัวแล้วไงพอเริ่มกลัวเราปลุกหนาแบบปลุกเท่าไหร่ก็ปลุกไม่ตื่นอ่ะปลุกแบบเขย่าจนแบบ มันแบบทำอะไรไม่ได้แล้วอะตอนนั้นคือแบบกดดันมากแบบเฮ้ยแล้วเป็นใครวะอะไรเงี้ยก็หันมาปลุกนะหัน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 ไปทีก็แบบไม่มีใครอยู่แล้วอะ
ฮะ
ไม่มีใครอยู่แบบจากที่แบบ คือที่มันเห็นมันไม่ได้เห็นเป็นตัวเลยนะมันเห็นแค่
เงาเงา
เป็นเสื้อเสื้อสีขาว กับกางเกงที่แบบดำๆหน่อยซึ่งมันเห็นมันพอเป็นรูปร่างอยู่แต่พอหัด
แล้วมีแขนปะ
ไม่เห็นแขนมันมันหันอยู่อย่างเงี้ยสมมตินี่เคาน์เตอร์บาร์ใช่ปะ
ไม่เอาไม่เอา
มี เป๊ะพอแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้อยู่ไหนวะ ขอไว้เลย ขอไว้เลยแล้ว
จริง หนูชอบไปเลยจริงๆนะพี่
ขอไว้เลยดีกว่า ถอดละ ขึ้นดีกว่า
เดี๋ยวพี่อันนี้ไปไหน
ผมไม่อาบน้ำเลย
พี่แบงค์ก่อนเลย
โอ้ย
โอ้ยหนูปวดห้องน้ำแล้วอ่ะหนูไม่กล้าขี้
ก็คือ ก็คือโบ๊ทล็อกแขนพี่
คือพี่เบนกับพี่โตโต้วิ่งเข้ามากระแทก
ไปนอน ควรไปนอนไหม
คือตอนนี้เราเอง
เลย
ไม่จบบ้าอะไรอีกแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยเจ็บ
ไม่ได้พี่ขึ้นนอนเลยดิ ไม่ต้องอาบน้ำเลยพี่
อาบไหม
อาบคนเดียวกัน
อ่าสิ
อาบคนเดียวก็ได้
เบนพาไปขี้หน่อย
ไม่เอาจะนอน พี่โบ๊ทอาบน้ำเถอะ ร้องเพลงตลอดเวลาเลยนะพี่โบ๊ท
มันไม่ได้ช่วยอ่ะเบน
ยังเล่าไม่จบเลย
ไม่เอา
มันก็ไม่มีอะไรหรอกมันก็มีแค่นั้นแต่ตอนนั้นมันก็ตื่นหลับไปอยู่มันก็หลับไป
พอแล้วไม่อยากรู้แล้ว
แล้วก็ตื่นเช้ามาเล่าให้ใครฟังก็
ปัง
เดี๋ยวค่อยคอยคุยกันพรุ่งนี้
ไม่เชื่อ เพราะยังเด็ก
ให้พรุ่งนี้ตอนกลางวัน
เฮ้ยมันไฟมันกระพริบอ่ะ
ทำไมต้องทำไฟกระพริบแบบนี้ด้วยอ่ะพี่
มันดับ
เฮ้
เดินออกเลยนะเดินเดินออกไปหาเลยนะ
ไปเร็วๆขึ้นห้องกันดีกว่า
หนูเป็นหัวหน้าห้องหนูขอสั่งให้พี่เลิกทำแบบนี้นะ ถ้าเด็กหัวใจวายไปโรงพยาบาลรับไม่ไหวนะ
ตัวหนักมาก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดชีวิตนะพี่
เดี๋ยวสิ
ใช่เจ็ดคนนี้ออกไปนี่รอเข้าชิงกันอีกห้าคนที่เหลือ
เออพอดีเลย
พี่แม็กอยากทำแบบนั้นนี่
พี่แม็ก พี่แม็ก
ดูพี่แม็กนี่เลยเครียดน่ะ
พี่แม็กไม่เอาดิพี่แม็กอย่าบอกพี่
โอ้ยดูดิ
เดินไม่ได้นี้ที่สังเกต
พี่เก่งจังบังคับไฟดีมากเลย บ้านนี้ control ไฟได้ด
อุ้ย เดี๋ยวนะ
ี
เราก็ไม่รู้ว่าดีถ้าอยู่นะ เราก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราอยู่เนี้ยเราก็ไม่รู้ดีว่าจริงว่าปลอมสมมติว่าถ้ามันจริงขึ้นมา
ง่วงจริงนะ
อะไร
เราก็ไม่รู้ว่าดี
อาทิตย์สว่าง
เฮ้ยพี่บอก
ไอ้ของไฟเปิดปะไอ้ที่
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปนอนดิรอเพื่อนอาบน้ำก่อนดิ
พี่แม็กบอกว่าขึ้นดีกว่า
รออาบน้ำกันก่อนดิ
พี่โจ๊กเกอร์เอาสมุดใครมานี่สมุดหนู
แสดงว่า แสดงว่าพี่แม็กเขากำลังเตือนอะไรบางอย่าง
ไม่มีอะไร
พี่ผู้ชาย
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
โอ้ย
พี่แม็กซ์ทำไง
พี่แม็กนี่ใส่
อ่ะ
ไม่มีอะไรแอร์เปล่า
พูดจะ
แล้วพี่จะมองทำไมล่ะ
เอาก็มองเฉย
โอ๊ย เชื่อมั้งเนี่ยหกชีวิตเนี่ย
พี่แม็กพี่แม็กเกลียนและเกลียนจริงพี่แม็ก
พี่บัว
พี่ผู้ชายไปส่งน้องผู้หญิงที่ห้องก่อนดี
อย่าพึ่งดิไปรออยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนโอ้ยเพราะทั้งไฟกับ
มัน
โอ้ยก็ไปอาบน้ำ
พริบอยู่นั่นแหละ
ไม่ทำเป็นไฟเทคเลยเหรอขนาดนี้
สิ
เปิดเพลงแดนซ์ได้เลยมั้ยล่ะ
อุ้ย หลุดเลยเห็นไหมเนี่ย
พี่สมุดหนูหายไปไหน
อยู่ข้างนอกเรา
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเสิร์ฟอาหารนะเดี๋ยวคุยกันยาว
จูนสมุดอยู่ข้างนอกฝากไปเอามาดิ
แล้วแบบมาถูกจังหวะเลยนะ
เก่งยอมให้เปียก
อยากจีบก็ให้เธอจีบ
ไปนอนปะ ไม่เอา มารอตรงนี้ได้ปะ โหเบนกูเข้าไปคนเดียวอ่ะ
กูจะเล่าทำไมล่ะ
ไม่เอานี่ของเขา
พี่เบนชายโชว์เซ็กซี่
พี่สมุดหนูหายไปไหนไปเอาข้างนอกเป็นเพื่อนเลย
โลกเหรอ ฮะ
เราไปแกล้งให้เรา หนูปวดขี้อ่ะ
ไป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 
เฮ้ย
เอาเอา
เบนก็ไปด้วยกันดิเบนอยู่ห้องน้ำสองคนน่ะทำไมทำไมมันไม่ไปด้วยอ่ะ
ไม่ไปไปเป่าผมด้วย ชื่อเพลงว่าอะไรวะ
บ่ายสองมันไม่อยู่อ่ะแต่ก็มัน
ติดไวเลสอยู่ปะ ติดอยู่
ต้องติดต้องติด
พี่เบนซ์เสื้อน่ะ เอาไปเลย
จูนไปขี้ห้องไม่ต้องเอาหรอก เข้าไปดิ